มืดมืดมืด เล่นไฟสักหน่อยเล่นไฟสักหน่อย วด <laughs> เปิดไฟดิสโก้เลยเปิดไฟดิสโก้ขับรถเล่นเพื่อแก้อะไรแก้ง่วงนอน โอ้โหท่านผู้ชมน้ำทะเลโคตรใสเลยอ่ะใสมากๆเลยเหมาะขนาดเลยอ่ะ นี่เก็บทุกเม็ดเก็บทุกเม็ด เก็บความสวยทุกเม็ด แต่ที่แน่ๆบอยแค่ขอเข้าห้องน้ำก่อน ปวดฉี่ซะเหลือเกิน พาไอ้ใบไปบีบคอพาไอ้ใบไปบีบคอ
ไบค์เกอร์ตะลอนไปทั่ว
สวัสดีครับ ไบเกอร์ตะลอนไปทั่วมาแล้วครับมาแล้วครับวันนี้มาตอนตี 5เนอะตอนนี้มาตอนตี 5เนอะครับ ครับคลิปนี้นะครับเบาเจ๊กจะพาท่านผู้ชมไปแอวกับเบาเจ๊กไปเที่ยวกับเบาเจ๊กนะครับ คลิปนี้นะครับพาไปข้ามเกาะนะครับขึ้นเกาะนะครับ จะพาท่านผู้ชมไปที่เกาะขามนะครับ แถวสัตหีบนะครับเดี๋ยวเบาเจ๊กจะพาไปนั่งเรือด้วยกันเนาะจะได้ตามเบาเจ๊กมาเนอะตอนนี้เบาเจ๊กอยู่ที่ ถนนสายเข้าเขาชีจันทร์นะครับ ตามมาด้วยกันตามมาด้วยกัน วันนี้เบาเจ๊กใช้รถตัวเล็กมานะครับเบาน้อยนะครับเบาน้อยดำนะครับสกูปปี้นะครับลุยเดียวคนเดียวเที่ยวคนเดียวนะครับอากาศเย็นๆเลยนะครับตี 5นะครับ ว้าว ครับตอนนี้บาวเจ๊กก่อนมาอยู่แถวแถว กองพันเรือนะครับ รถอะไรสะเทือน น้ำสะเทือนบกเนี่ยเลยครับ ใกล้จะถึงแล้วเนอะครับตอนนี้เวลาตี 5:53 นาทีนะครับ นี่เบาเจ๊กเข้ามาทางด่านนี้นะครับด่านทหารนะครับเพื่อที่จะไป ท่าเรือนะครับ ท่าเรือเขาหมาจอนะครับ เพื่อใช้เส้นนี้ผ่านนะครับหาดน้ำใสก็มาทางเส้นนี้นะครับ แต่พอดีมันมืดสักมันมืดก็เลยมองไม่ค่อยเห็นเนาะแต่ถ้าตอนกลางวันเส้นเนี่ยสวยมากเราเช็คมาถึง ท่าเรือเขาหมาจอแล้วนะครับท่านผู้ชมบรรยากาศตอนนี้นะครับเวลา 6:09 น.นะครับ 6:09 น.โอ้โหสดชื่นขนาดเลยอากาศนี่นะเย็นขนาดเลยอะครับ สุดๆเลย <laughs> คือน้ำขึ้นด้วย เดี๋ยวถ่ายตรงนี้แป๊บหนึ่ง มาถึงแล้วเนอะ เหมาะขนาดเลย สะพานแสมสาร นะครับ อันนั้นอ่านว่าอะไร สะพานแสมสาร ข้างหลังนี่มันคืออะไรอ่ะ อ่านไม่เป็น <laughs> บรรยากาศเช้าๆ ที่ ท่าเรือเขาหมาจออากาศดีขนาดนี้ครับตอนนี้บ่าวแจ็คมาอยู่คอยที่จะซื้อตั๋วข้ามไป เกาะขามนะครับแต่ยังไม่รู้เลยว่ารอบแรกนี้เขาข้ามไปกี่โมงเนาะบ่าวแจ็คมาแค่6 โมงเลยที่นี่ <laughs> แต่ไม่เป็นไร ก็มาดูบรรยากาศมาก่อนใคร เดี๋ยวก็อาจจะขับรถออกไปข้างนอกบนเขานู่นน่ะจุดชมวิวอ่ะเขาหมาจอที่บ่าวแจ็คเคยทำคลิปอ่ะข้างบนว่ะข้างหลังน่ะ บนเขายอดเขาจุดชมวิวอ่ะ ขึ้นไปทางนี้ได้นะครับเนี่ยตรงเนี้ย มันจะมีบันไดขึ้นเดี๋ยวไว้วันหลังมีโอกาสเดี๋ยวบ่าวแจ็คจะขึ้นไปข้างบนอีกนะ แต่วันนี้นะบ่าวแจ็คจะตื่นเต้น <laughs> ลุยเดี่ยวเที่ยวคนเดียวเกาะขามนะครับยังไงก็คอยติดตามนะครับ ครับตอนนี้บ่าวแจ็คก็จะมาซื้อตั๋วนะครับเวลาเขาเริ่มขายบัตรนะ 7:30 น.นะครับ ที่นี่นะครับเข้ามา ตรงค่ายทหารนะครับแล้วก็ขับเข้ามาตรงนี้นะครับ ตอนนี้บ่าวแจ็คได้คิวแล้วนะครับท่านผู้ชม คิวแรกเลย <laughs> คิวอันดับหนึ่งเลยนะครับ <laughs> ก็ไปเที่ยวรอบ2 โมงเช้ารอบแรก ไปเรือ กับแม่ค้าเลยเพราะว่าแม่ค้าเขาจะไปรอบแรกเนาะ ก็บ่าวแจ็คก็มาจองคิวแล้วนี่ ที่ตั๋วเราก็สังเกตง่ายๆนะครับจำหน่ายตั๋วเกาะขามนะครับ ไอ้ตู้เหลืองๆนะ ก็จะมีเจ้าหน้าที่เขาขายบัตรให้นะแต่เราต้องมารับบัตรคิวก่อนนะครับ เพราะเขาจะได้รู้ว่า คิวแรกไปกันกี่คนประมาณนั้นเนาะ บ่าวแจ็คเดาเอา <laughs> โอเค เราขึ้นรถได้เลยขึ้นรถได้เลย สำหรับรถรับส่งนักท่องเที่ยวนะครับ จากที่นี่ไปท่าเรือเขาหมาจอนะครับ ไม่ไกลนะครับ นั่งรถตรงนี้ไปแป๊บเดียวเองนะครับ สำหรับเวลาไปกลับนะครับ ตอนไปนี่เราจะไปกี่โมงก็ได้นะครับ แต่ช่วงกลับนี่นะครับ เราก็กลับมาเป็นเวลาช่วงบ่ายนะครับ แต่บ่าวแจ็คนี้รอบนี้บ่าวแจ็คตั้งใจว่าจะกลับมาเรือเที่ยวสุดท้ายนะครับ อยากจะใช้เวลาอยู่ที่เกาะขามนานๆนะครับ โอเคครับ เราไปรอบ2 โมงเช้านะครับ2 โมงเช้าก็ไปเที่ยวแรกของการเดินทางทริปนี้นะครับ ไปเกาะขามตามบ่าวแจ็คไปเนอร์
เดี๋ยวสำหรับทริปนี้นะครับบ่าวแจ็คมาเที่ยวคนเดียวนะครับบ่าวแจ็คจะรวบรวมว่าค่าใช้จ่ายว่าทริปนี้บ่าวแจ็คจะใช้จ่ายเงินไปเท่าไหร่นะครับเบ็ดเสร็จนะครับ มาเที่ยวเกาะเลือกเวลาเที่ยวตอนเช้านะครับ อากาศนี่นะมันบ่ฮ้อนนะครับท่านผู้ชมบรรยากาศดีทำให้เราจิตใจเบิกบานเย็นสบายอกสบายใจเลยนะครับ ตอนนี้บ่าวแจ็คก็ยืนอยู่ตรงท่าเทียบเรือเนาะแต่บ่าวแจ็คยังบ่ลงไปที่เรือเด้อนะครับ เพราะว่าเดี๋ยวถ้าลงไปที่เรือนี่เรือยังไม่ออกนี่
เขาใกล้ออกก่อนแล้วค่อยไปนั่ง ถ้าไม่งั้นนะเดี๋ยวเบาแจ็คจะเมาเรือก่อนไปถึงฝั่งโน่นนะครับ ดูเรือมันโคลงเคงดิ คลื่นแลรู้สึกว่าวันนี้มันคลื่นก็เยอะเหมือนกันนะ แต่รู้เห็นเขาบอกว่านั่งเรือตรงนี้ไปประมาณ10 นาทีหรือ15 นาทีเนี่ยแหละครับ
ดูคลิปของบ่าวแจ็คนะครับไบเกอร์ตะลอนไปทั่ว อย่าลืมสนับสนุนนะครับ สนับสนุนช่องเพียงแค่กดไลค์กดติดตาม เต้าอี้ไบเกอร์ตะลอนไปทั่วบ่าวแจ็คก็ชื่นอกชื่นใจแล้วนะครับ สำหรับบ่าวแจ็คนะครับนั่งเรือครั้งนี้นะครับ อากาศบ่เมาเรือนะครับบ่เมาคลื่นนะครับ นั่งสบายๆนะครับ อากาศชิลๆเลยนะครับ นั่งเรือแป๊บเดียวก็มาถึงฝั่งเกาะขามแล้วนะครับ บรรยากาศตรงนี้งามขนาดเลยครับ
ชูชีพต้องไว้บนเรือแล้วครับพี่
โอ้โหท่านผู้ชมน้ำทะเลโคตรใสเลยอะใสมากๆเลยเหมาะขนาดเลยอะ นี่ เกาะขามเกาะขามเรามาเช็คอินแล้วนะครับเรามาเช็คอินแล้วนะครับเดี๋ยวตามเบาแจ็คไปนะเบาแจ็คยังไม่รู้นะไม่ได้วางแผนว่าจะเดินไปตรงไหนนะแล้วแต่เนาะเดี๋ยวเราก็จะ เดินไปเรื่อยๆตามเบาแจ็คไปเรื่อยๆเด้อ
ต้นไม้ละเอียดยิบเลยมีแต่คนไปวาดไว้เนี่ยมีบางคนแบบไปสัก อยากจะเชื่อนะซ้ายมือตรงนั้นทำนะพี่ลงไปได้
มีถ้ำเหรอครับ
ใช่ค่ะทำเล็ก
ขอบคุณครับ
ๆยังไม่เยอะเท่าไหร่ค่ะ มีสามชั้นนะ
นักท่องเที่ยวเขาบอกว่าตรงนี้มันมีถ้ำด้วยนั่นท่านผู้ชมเดี๋ยวเราไปดูถ้ำกันนะเดี๋ยวจะลืมเดี๋ยวจะพลาดโอกาส ไหนถ้ำเล็กๆเหรออันนี้ไม่ใช่นี่ โขดหินสวยมากๆเลยอ่ะ นี่เป็นถ้ำเล็กๆอย่างเงี้ยเหรอ ว้าว อันนี้ขนาดยังไม่ได้เข้าไปถึงข้างในนะเนี่ย โอเคโอเคคงถ้ำเล็กๆอันนั้นแหละ โอ้ยน้ำทะเลสวยมากน้ำโคตรใสเลยอะครับ เดี๋ยวที่แน่เนี่ยจะต้องเล่นจะต้องเล่น มาแล้วก็ต้องเล่น ทำเล็กๆทำเล็กๆทำเล็กๆ แค่นี้ก็เอาแค่นี้ก็เอา
เก็บความสวยทุกเม็ด อันนี้ก็ภาษาอังกฤษนะครับเกาะขาม นี่ มะ สำหรับเรือนะครับมาจากฝั่ง นะครับฝั่งก็มาตรงเกาะขามนี่ใช้เวลา15นาทีนะครับ ก็วันนี้ก็คลื่นแรงหน่อยนะครับก็ทำให้ เมาเรือนิดหน่อย สำหรับคนที่ว่า เมาเรือง่ายๆก็ กินยามาก่อนกินยาแก้เมา โอ้ยปวดฉี่ ไม้ไม่ถึงไหนเลยปวดฉี่แล้ว มา โอ้ หินสวยอ่ะหินอ่ะ ดูดิ โห ทรายหาดที่เนี่ยละเอียดมากเลยดูดิ ละเอียดสุดๆเลยอ่ะ โอ้โห โอ้ยฉี่จะเล็ดฉี่จะเล็ด ปวดฉี่ เหมาะ บ่าวแจ็คเพิ่งมาครั้งนี้ครั้งแรกนะครับ มาอยู่เมืองพัทยา20 กว่าปี เพิ่งจะมาเกาะขามนี้ครั้งนี้ครั้งแรกนะครับ
เข้าห้องน้ำก่อน ปวดฉี่ซะเหลือเกิน พาไอ้ใบไปบีบคอพาไอ้ใบไปบีบคอ
ครับตรงนี้เขาก็จะเขียนป้ายว่าอันตรายนะครับห้ามเล่นน้ำฝั่งอีกฝั่งหนึ่งนะครับ คือฝั่งที่บ่าวแจ็คกำลังเดินมานี่นะครับ จริงๆแล้วอันที่สวยๆเนี่ยมันมักจะแฝงด้วยความสวยงามอันตรายเนาะ อันตรายห้ามลงเล่นน้ำนะครับ นี่ มันเป็นแอ่ง โอ้โหสวยอ่ะ เดินให้ทั่ว เดินให้ทั่ว ตรงนี้ทุ่นก็จะเดิน ทุ่นตรงนี้ก็จะเดิน โอ้โห ท่านผู้ชมดูน้ำทะเลดิ ใสมากๆเลยอะ โคตรใสเห็นปลาด้วย ดูไอ้ทุ่นดีมันเวบอะ เขาเขียนป้ายห้ามเข้าเปล่าแต่ไม่ได้เห็นป้ายนี้เนาะ โอ้ตรงมุมนู้นก็อยากจะไปอีกอะ ไปได้ไหมอะ ไม่รู้น้ำตรงนี้มันจะลึกหรือเปล่านะแต่เห็นถึงใต้ ข้างล่างเลยอ่ะเห็นตรงพื้นเลยอ่ะ แต่ไม่รู้จะลึกหรือเปล่าปลาเล็กปลาน้อยเต็มเลย โอ้ อยากจะเดินไปตรงนู้นอ่ะ เดินไปไหมอ่ะ ฝั่งนี้ก็เป็นฝั่งพวกก้อนหิน เห็นที่ท่านผู้ชมเห็นแบบเนี้ย ก็เห็นมันสวย โอ้ ลอดต้นไม้เป็นพิธี ลอดต้นไม้เป็นพิธี เหมือนกับลอดท้องช้างอะ รวยๆเฮงๆปังๆ โอ้ต้นไม้สวยดีครับต้นไม้สวยสวย โอ้โหร่มรื่นดีมากๆเลยตรงนี้อากาศเย็นมากเลยอ่ะอยู่ใต้ ดูดิรากเขาสวยมากเลยเนอะรากอ่ะ โอ้โห จะไปตรงนู้นอ่ะ จะไปสุดตรงแหลมอ่ะ หวังว่าไปได้เนาะมาถึงขนาดนี้แล้ว เออ ขึ้นตรงบกดีกว่า ขึ้นตรงบกดีกว่า เอ้ยจะล้มจะล้มจะล้ม ชอบนะแบบเจ๊กชอบแบบเนี้ยแบบ เดินศึกษาธรรมชาติอ่ะแต่ไม่ได้เรียนรู้นะคือเดินมาเรื่อยๆเพราะว่าธรรมชาติต้นเมืองต้นไม้ได้เห็นวิวสวยๆงามๆอ่ะ ดิ โห เกาะขามอยู่ตรงนี้เองไม่ได้มาไม่มีโอกาสได้มาวันนี้มีโอกาสได้มา สะใจเลยนะครับสะใจเลย โห ตรงนี้ก็มีศาลา ให้ นักท่องเที่ยว มาพักเล่นมานั่งเล่น มาหลบแดด ถ้ามาตอนแดดแรงๆเนาะก็มาหลบแดดได้สบายเลย มาถึงที่แหลมนี้แล้วเดี๋ยวเราต้องลงไปแตะหินตรงข้างล่าง ไปแตะหินสักหน่อย มาแล้วมาสัมผัสหินเกาะขาม สัตหีบนี่เองนะครับไม่ไกลกรุงนะครับมาแป๊บเดียวเองสะดวกสบายนะครับ โอ้โห มะเต้เต้ โอ้ เนี่ยดูน้ำทะเลเปิ้ลดูดิ ไม่ได้โม้นะเนี่ยไม่ได้โม้ครับน้ำมันโคตรใสเลยอ่ะ ว้าว มาถึงที่แล้วเนาะเราต้องมาชิมน้ำทะเลเขาเนาะว่าเค็มขนาดไหนเนาะให้ดูนิ้ว เค็มแต่ไม่ได้เค็มมากอะเค็มแบบออกมาแบบ ตักราดข้าวกินได้เลยนะเนี่ย <laughs> ไม่ได้เค็มมากเลยนะครับ อร่อย <laughs> จริงพื้นมันก็ไม่ได้ลื่นนะแต่เวลาเดินมานี่เราก็อย่าประมาทก็แล้วกันเนาะเพราะว่ามันเป็นหินแบบแหลมๆอย่างเงี้ยมันเดิน มันยึดขาดีอะ อยากไปตรงนู้นอีกอะ มาตรงนี้ไม่พอ เฮ้ยท่านผู้ชม บ่าวแจ็คไปเห็นโขดหินตรงนั้นโคตรสวยเลยอะ โคตรสวยเลยอะ ไปไหมอะไปเนาะเห็นไหมยอดเขาเนาะ ไปดูตามบ่าวแจ็คไปเนอะ
บ่าวแจ็คอดเห็นเขาลูกนี้บ่ได้ครับ เห็นแล้วนะอยากจะขึ้นไปดูข้างบนว่ามันมีความสวยความงามของวิวแบบไหนนะครับ ก็เลยพยายามจะปีนขึ้นนะครับ ถ้าสมมุติว่าใครที่แข้งขาบ่ค่อยดีนะครับ ระวังระวังบ้างนะครับ ข้างบนนะครับมันเป็นหินแหลมๆนะครับ มันมีหินคมๆด้วยนะ อันนี้บ่าวแจ็คก็ค่อยๆปีนขึ้นไปนะครับ แต่ถ้าขึ้นไปถึงข้างบนแล้วนะครับ ได้เห็นบรรยากาศก็โอเคเลยเหมาะขนาดครับ
โอ้ยท่านผู้ชม พอขึ้นมาถึงข้างบนเนี่ย พอมองลงไปข้างล่างโคตรเสียวเลยอะ ว่าบ่าวแจ็คขึ้นมาได้ยังไงเนี่ยโอ้โหโคตรสูงเลยอะตรงเนี้ย โอ้โห แล้วตรงนี้มันไม่ปีนแล้วกลัว หินมันจะแตกแล้วมันจะหล่นลงมาเนี่ยตรงนี้อีกนิดเดียวเองอะ อีกนิดเดียวเอง โอ้โหแล้วฝั่งนู้นดิ โอ้โห เสียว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  เดี๋ยวหาจะลงจะไดเนี่ย จะลงยังไงเนี่ย โอ้ย เนี่ยแหละความโซนของบ่าวแจ็คอะ โอ้โห
สุดยอด <laughs> สุดยอดว่ะไม่สุดแล้วเอาแค่นี้แหละมันสุดไม่ได้แล้วตรงนี้มันปีนขึ้นได้แต่เดี๋ยวเวลาลงมามันจะลงมาลำบาก เนี่ยมันจะลงมาลำบาก โห
เวลาตอนขึ้นเนี่ยมันตึงขึ้นง่ายขนาดนั้นดูขึ้นจะง่ายเนาะแต่เวลาตอนลงนี่กะ ลงยากใบยากบอดเสียวก็เสียวเสียวก้อนดินหินมันจะหล่นอ่ะเสียวก้อนหินมันจะแตกหล่นลงมาเนาะเดี๋ยวตกลงมานะโดยบัดใจเหตุเจ็บตัวแหมเมาะก็ต้องพยายามค่อยๆลงนะครับท่านผู้ชมตรงเนี้ย แต่สวยครับข้างบนงามแต๊ๆเลยนะครับวิวก็จัดดีนะครับก้อนหินก็เหมาะขนาด หลังจากลงเขาปีนเขาลงมานะครับมันฮ้อนร่างกายนี่นะมีแต่เหงื่อหมดอ่ะเดี๋ยวจะได้เบาแจ๊ขอลงแช่น้ำก่อนนะครับเพราะว่า มาแอวทั้งทีนะแล้วมาเจอน้ำใสๆอย่างเงี้ย มันยั่วยวนอยากให้ลงเล่นนะเดี๋ยว
ร้อน ที่ร้อนนี่ไม่ใช่ว่าอากาศร้อนนะบ่าวแจ็คเดินมาไกลอ่ะเดินไปเดินมาเงี้ยเสื้อมันเปียก ก็เลยถอดเสื้อ เราอยู่โลกของเราอยู่ส่วนตัว อยู่ไกลจากผู้คนในเกาะขามนี้ถอดเลย
มาแอวเกาะทั้งทีมาแอวเกาะขามทั้งทีแล้วมาเจอบรรยากาศน้ำทะเลใสแบบนี้นะอดใจบ่ได้นะครับต้องถอดเสื้อผ้าเล่นเลยนะครับพอได้สัมผัสน้ำทะเลทั้งตัวนะครับแช่ลงไปนี้นะครับอากาศตรงนี้นะครับเย็นขนาดน้ำอ่ะโอ้โหร่างกายนี่นะสดชื่นเบิกบานดีขนาดหลังจากลงมาจากเขาเนาะ สดชื่นแต๊ๆเลยนะครับ เดี๋ยวรอชม EP 2 นะครับ EP 2 เบาแจ็คจะพาท่านผู้ชมไปปีนเขาขึ้นเขาดูศึกษาธรรมชาติบนจุดชมวิวข้างบนดอยนะครับ โอ้ยโอ้ยโอ้ยเดินเซเดินเซมาได้เล่นน้ำแบบนี้มาเมินนะเดินแทบบ่ไหว
โอ้ย แข้งขาหาเป็นตะคริวหมด โอ้ย พลุงพลังหมดเลย โอ้โห มีแววสวย มีแววสวยจุดตรงเนี้ย โอ้โหท่านผู้ชม โอ้ยมันมีจุดอย่างนี้ จุดถ่ายรูปอย่างนี้ด้วย โอ้ ว้าว สวย โอ้
โอ้โห สวย